ป่านั้นเป็นของหมู่บ้านเรา นะครับ ลูกหลานบ้านเราได้นำมาทอดถวายนะครับ ท่านก็คงจะเห็นว่า ทางวัดนั้นกำลังก่อสร้างอยู่ นะครับกำลังก่อสร้างโบสถ์ยังไม่สำเร็จ และก็ต่อไปก็จะมีการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็ มีโอกาส ก็จะ ได้ ขอพระป่าทางลูกหลานอีกนะครับในคราวต่อไป ก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนั้นก็ขอขอบพระคุณลูกหลานหรือว่าเขยสะใภ้ที่ ท่านมาเป็นเขยอยู่บ้านนี้นะครับท่านได้มี เจตนาดีซึ่งได้นำกองพระป่ามาทอดในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ วันนี้สงกรานต์ปีนี้ไม่มีโทนมาตีให้พี่น้องได้รำให้ผู้หลักผู้เฒ่าแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้รำโทนในสมัยย้อนยุคนะครับ โทนมีแต่ ผู้ที่สันทัดหรือว่าถนัดในการตีโทนนั้น ไม่ค่อยมีนะครับ เราปีกายนี้เห็น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นั้น ได้นุ่งผ้าหางจูงกระเบนนะครับนุ่งผ้าหางจูงกระเบนมาให้ลูกหลานได้ดู ว่าสมัยก่อนนั้น เขาแต่งตัวกันอย่างไรนะครับ สมัยก่อน ตอนนี้วันนี้ปีนี้ไม่เห็นใคร พ่อแม่พี่น้อง ได้นุ่งผ้าถุงจูงกระเบนมาให้ลูกหลาน ได้ดูนะครับ ผมว่าคิดว่าปีต่อไปนี่ ถ้าเราจะจัดย้อนยุค นะครับ มีการตีโทนมารำโทนมาร้องเพลงก่อนที่เราจะสงน้ำพระนะครับ เป็นการฆ่าเวลาหรือว่าถือว่า ให้ ลูกหลานได้รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆเอามาเล่าให้ฟังมาย้อนยุค ให้ดูนะครับ สิ่งดีๆสมัยแต่ก่อนลูกหลานอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่เห็นนะครับ วันนี้ก็มีลูกหลานซึ่งมาจากกรุงเทพก็หลายคนนะครับ ทหารก็มานี่ <laughs> ทหารนี่ทหารก็มา ยังคิดถึงบ้านเก่าสำเนาเดิม พาคนรักมา รดน้ำปู่ตายายายหรือว่ารดน้ำ หลวงพ่อบันแหลม สารีริกธาตุของพระทราย อันนี้ก็ เจตนาดีและก็หวังดีต่อผู้เฒ่าผู้แก่ก็รด น้ำกันไปครับ ปีหน้าก็คงจะ ทำอย่างนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงเอาเด้อระลึกถึงเอาเด้อทายก มีขู่แล้วเขาดอกทำไปคนเดียว ดอกไม้ก็ทัดดอกไม้ก็ทัดสีเหลืองเอิงลึงดอกเดียว ถ้ายีตัดจักสองดอกก็เพื่อเป็นเนาะ วันนี้มีความสุขมากนะครับนี่ อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่เช้าเลย ก็คงจะหลายคนนะครับ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเราก็เคยพูดจาปราศัยกันไม่เข้าใจกันก็ขอให้มันเข้าใจกันนะครับให้อภัยซึ่งกันและกัน คนเราจะอยู่ได้ก็อยู่ด้วยความ รักความซื่อสัตย์ความอภัย ซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเราอยู่ด้วยความโกรธความแค้นมันก็แน่นใจนะครับเราก็ให้อภัยกันดีกว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้นะครับ สิ่งที่ คนอยู่ร่วมกันได้ก็ไม่ต้องถือเขาถือเรานะครับเราก็ให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่แล้ว นะครับ คือ เราก็คงจะจำในหลวงท่านเคยพูดแล้วก็อบรม นะครับ ทางโทรทัศน์ทางทีวีให้เราได้รู้ได้เห็นได้สั่งได้สอนได้แนะนำ เช่นอย่างการ อยู่อย่างพอเพียงอย่างนี้ เราก็ ให้มีความ อดทนหรือว่าความขยันหมั่นเพียรความประหยัดนะครับ อย่าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยนะครับ เราก็จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแบ่งปันนะครับ
น้ำมัน แค่เพียงแต่หา
พอแต่จีจบแล้วทำไมยังมีข่าวฝ่าข่าวฝนมาที่นี่ล่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงทันทีเลย ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน อากาศเป็นใจให้นะครับวันนี้ไม่ร้อน ลูกหลานหน่อยๆนั้นได้ เจิมพระหรือยัง เจิมพระหรือยัง